นะ อ่ะแล้วเราควรรอเขาไหมเนี่ยอ่ะ ขอไพ่แนะนำ ขอไพ่แนะนำสามใบ ว่าถ้าความสัมพันธ์มันเป็นอย่างเงี้ย เพื่อนๆกองที่หนึ่งควรรอเขาไหมขอสามใบสรุปค่ะชัดๆขอสามใบสิ่งศักดิ์สิทธิ์สรุปให้ชัดๆหน่อย ไพ่ก็เนาะ เพื่อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้รออะ นานเท่าไรก็รอ แล้วนานด้วย ไพ่คิงอ่ะไพ่คิงเหรียญเป็นไพ่ที่นานมากนะคะในบรรดาการรอคอยนะคะไพ่คิงเหรียญถ้าขึ้นมาบอกเลยเพื่อน เพื่อนคอยยันแก่ อุ้ยใจร้ายจังทำไมบอกคอยยันแก่ นานแล้วกันอะอย่างเงี้ยอืม เวลานับปีนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเพื่อนๆกับเขาอ่ะเป็นเนื้อคู่กันนะแล้วก็รักกันนะคะ อืมเนี่ยไพ่สรุปสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอย่างนี้นะคะ เราถามว่า อ่ะเราพูดนี้ก่อนในหัวข้อที่เราตั้งในการดูก็คือ คนที่คุณรอน่ะคุณควรรอเขาต่อไปไหมนะคะเราก็มาดูกองที่หนึ่งโหความสัมพันธ์มีความแตกต่างเรื่องทางอายุ บางคนก็อาจจะเป็นพ่อไม้ลูกติด อะไรค่ะเป็นแม่ไม้ลูกติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ตั้งใจรอนะเพื่อนรักเขาอ่ะรอรอเขาคนเดียวด้วยอือฮึ แล้วความรักนี้มันไม่ใช่เป็นความรักละเมอเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดลบันดาลนะคะ ให้เพื่อนกลับมารักกันอาจจะเคยรักกันไปแล้วแล้วเลิกกันแล้วกลับมาอีกหรือ เป็นคนรักกันในอดีตชาติกลับมาเจอกันอีกอะไรเงี้ยค่ะ เราคนนี้เราถามสิความสัมพันธ์แบบนี้มันเหนื่อยมันหนักมัน แล้วมันสมควรจะรอไหมไพ่ขึ้นมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้รอนะคะแต่นานนะคะนานมากๆเลย เราเพื่อนก็รักกันนะ เขารักเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆก็รักเขานะคะ ถึงแม้จะไม่ได้คุยไม่ได้เจอไม่ได้เจออยู่ห่างกันค่ะแต่ความคิดของเพื่อนๆนะคะไม่เคยออก ออกจากเขาไปไหนเลยมันวนเวียนความรักความรู้สึกความคิดถึงนะคะ มันก็วนเวียนอยู่แต่เขาอะ ถามกี่ครั้งกี่ครั้งความรู้สึกก็บอกว่าใช่คนนี้แหละใช่ อืมแล้วเพื่อนก็ไม่รักใครด้วยรักคนนี้คนเดียวด้วย นะคะ อ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกมาแล้วนะทุกคนรอไหมควรรอค่ะ เพราะเป็นเนื้อคู่กัน แล้วเพื่อนก็รักเขามากด้วยเขาก็รักเพื่อนๆด้วย